สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะไพ่แปดได้เดินไพ่8เหรียญค่ะ3ไม้เท้านะคะ ไพ่ The World ค่ะ และเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีการรอคอยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกันมากๆห่างไกลกันมากๆนะคะ อาจจะคนละ อำเภอคนละจังหวัด คนละประเทศ หรืออาจจะเป็นคนละซีกโลกไปเลยก็ได้ แต่ไม่รู้สึกว่าการรอคอยของคุณมันเหมือนกับ รออยู่ที่เดิมอะไม่มีการพัฒนา นะคะ อาจจะรอ แล้วรอเล่า รอแบบไม่มีประโยชน์ รอไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรเลยนะคะ ต่างคนต่างก็เขาเรียกว่าปล่อยให้กันและกันรอ ในระหว่างที่รอก็อาจจะมีเขาเรียกว่าความอาจจะมีแบบคำพูด หรืออะไรก็ตามที่ ทำให้คนทั้งคู่หรือว่าตัวคุณเนี่ยบอกให้รออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบรอหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาแล้ว เดี๋ยวจะนั่น เดี๋ยวจะนี่อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายอะค่ะ ก็การรอนั้นก็ไม่มีจุดหมาย ไม่มีระยะเวลาที่กำหนด ตัวคุณ นะคะ อาจจะเลือกที่จะจบ ไม่รอแล้วนะคะ ไม่รอแล้วอยู่ต่อไปรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในตรงเนี้ยมันไม่มีอนาคตเลย มันไม่คุ้มกับการรอคอย เลยตลอดระยะเวลาที่คุณรอมาไม่มีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ คุณก็อาจจะเลือกนะคะที่จะจบนะคะ ความสัมพันธ์ในการรอคอยในครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือนเมษายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ ไพ่2ดาบนะคะ ไพ่7ถ้วยและ เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆในชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะมารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าคุณเลือกที่จะจบสิ้นสุดการรอคอยนะคะ แล้วก็ปิดกั้นทุกอย่าง คุณอาจจะแบบจบแล้วก็บล็อกไปเลยก็ได้ คือคุณไม่คุณบล็อกเขาก็เขาบล็อกคุณอะแต่ในที่นี้มีไพ่ของการถูกบล็อกถูกปิดกั้น นะคะ ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศจับต้องไม่ได้นะคะ คืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง คืนหัวใจให้กับตัวเอง กลับมาประคับประคองจิตใจ กลับมาประคับประคองแล้วก็รักษาแผลใจของตัวเอง ดีที่สุดนะคะหมายรู้สึกว่าคุณน่าจะเลือกแบบนี้นะคะอย่างน้อยๆเรา save หัวใจตัวเองไว้ก่อนนะคะ save หัวใจตัวเองไว้ก่อน ไม่ปล่อยให้เวลาหรือว่าปล่อยให้ใครเข้ามา เขาเรียกว่าเห็นความรู้สึกเห็นหัวใจเรามันเป็นของเล่นน่ะ นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่เดวิลค่ะ Strength นะคะ ไพ่10ไม้เท้า และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะ เคยคุยหรือว่าคุยอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คนที่มีเขาเรียกว่ามีความต่างกันมากๆ เช่น ภาษาวัฒนธรรมประเพณีศาสนาอายุ หรือแม้กระทั่งนิสัยใจคอหรือว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็จะมีความต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูในอนาคต ไม่อยากจะบอกว่า คุณพยายามที่จะไปข้างหน้าแหละ คุณพยายามที่จะเดินไปข้างหน้า แต่ว่าคนที่คุณเลือกที่จะหันหลังให้ หรือ นะคะ คนที่คุณจบความสัมพันธ์ไป เขาอาจจะกลับมานะคะ กลับมาขอโอกาส ตัดไม่ขาด ไม่รู้ว่าคุณตัดไม่ขาดหรือเขาตัดไม่ขาด แต่ในที่นี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่ตัดไม่ขาด แล้วก็กลับมาเพื่อจะขอโอกาส แต่ หมายรู้สึกว่ามีในที่นี้มี energy ของคนที่ เลือกที่จะเดินไปข้างหน้า เลือกที่จะไม่แบก เลือกที่จะไม่ให้โอกาส เลือกที่จะไม่ปรับนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะตัดสินใจได้ก็หนักหนาสาหัสพอสมควร ถ้าหากว่าหันหลังแล้วก็คงไม่วกกลับไปอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกนั้นไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่บอกว่า คุณอยู่คนเดียวคุณจะมีความสุขมากกว่านะ คุณอยู่คนเดียวคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณมากกว่านะคะ ไพ่9ดาบค่ะ ไพ่บอกว่า อย่าเพิ่งคิดเยอะ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งวิตกกังวล อย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลเกินไป เหตุการณ์ต่างๆ เรื่องที่คุณคิดว่ามันเลวร้ายอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเราคิดแล้วมันยังไม่เกิดขึ้น มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ดังนั้นหยุดคิดเลย แล้วก็ทำแค่วันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ มีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะไพ่8ดาบค่ะ ออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ออกจากความสัมพันธ์ที่มืด8ด้าน กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตออกมาซะนะคะ ไม่มีใครกักขังคุณได้เท่ากับตัวคุณที่จะยอมให้เขากักขังนะคะ และสุดท้ายเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่บอกว่าปลดปล่อยนะคะ ให้ตัวเองให้เป็นอิสระ ปลดปล่อยตัวเองให้เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มัน มองไม่เห็นอนาคตอะ แล้วคุณเดินไปข้างหน้า อย่างน้อยๆ ข้างหน้ามันจะเป็นนรก หรือมันจะเป็นสวรรค์ หรือมันจะเป็นเหว หรือมันจะเป็นทุ่งดอกไม้ แต่ขอให้คุณออกไปเถอะ ถ้าคุณไม่ลองนะคะ คุณก็จะไม่รู้เลยว่าอนาคตของคุณหรือว่าโลกข้างหน้ามันกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนู เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องราวของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภและการทำบุญเสริมดวงนะคะ